สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนมาแกะของลองเลยกับ Nars Issist Dual Intensity Cheek Palette ตัวใหม่จาก NARS ค่ะ อันนี้เป็น palette ปัดแก้ม 4 เฉดสี ราคาที่เสียตังค์ไปซื้อเอง 2,150 บาทก็แล้วแต่ที่ลดเหลือเท่าไหร่แต่ฝนใช้ point ลดไปเหลือประมาณ 1,800 บาทอะไรเงี้ยค่ะ นี่เป็นตัว NARS เลย นี่ ก็เป็น palette แบบนี้ เป็นค่อนข้างกระจกเงาเนาะข้างนอก แต่ว่าที่ชอบมากก็คือ เป็น palette ที่มีสีแบบนี้ แล้วคือเขาครบมีกระจกมาด้วย ก็คือมีกระจกแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย โอเค เราจะไม่เปิดให้เห็นเนาะ เพราะเดี๋ยวมันสะท้อนกับกล้องมาก ข้างในนี้ก็เป็นสีแล้วก็เป็นกระจก ส่วนความดีงามก็คือเขาเบามาก พกพาได้สะดวก ปกติ palette แบบรวมๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะมาใน palette ใหญ่ของ NARS นะ ถ้าไม่เล็กก็คือใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากได้อันนี้มาก มาลองกัน เพราะว่าหน้ามีหมดแล้วยกเว้นแก้ม ลองสีไหนดีนะ ดูสีที่เราน่าจะใช่ที่สุดเดี๋ยวเราจะลองสีนี้นะคะ เป็นสีปัดแก้ม ลองเสร็จแล้วปัดแก้มเสร็จเดี๋ยวเราจะมาสวอชกันว่าเป็นยังไงก็หน้าสีเขาเห็นไหมคะ แตะแค่แบบปัดๆก็ขึ้นมาแล้วอ่ะ สีเขา pigment แน่นมาก ก็คือ pigment ดี แต่ว่าก็หนักมือได้นะ ก็คือเหมือนสีเขาสวยๆ ใสๆ นี่ก็คือสีที่ออกมา เป็นไงคะ เราจะเอาอีกตัวหนึ่งมาไฮไลท์ ก็คือสีขาวฝั่งนี้เลย เพราะว่าเรายังไม่ทำการไฮไลท์มาเลย ว้าว ขึ้นมากเลยค่ะ ไฮไลท์เขาพุ่งมากเลย เป็นยังไงคะ ฝนชอบนะ เพราะว่า palette เขาเล็กดี มีทั้งหมด4สี ไม่แน่ใจว่าสีเก่าสีใหม่ แต่ว่าสีมันเขียนมาแบบนี้เลย คือแบบ 1 2 3 4 ประมาณเนี้ย คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า สีเขาชื่ออะไร น่าจะเป็นสีใหม่หมดเลยมั้ง 1 2 3 โอ้โห ก็สีชัดเจน pigment แน่น แล้วก็ มี shimmer เลย ก็มันคือ intensity เนาะก็ต้องมี shimmer สมราคามากเพราะ palette มันแบบจิ๋วๆ ถ้าเทียบกับมือ อ่ะ เทียบกับ iPhone เล็กกว่าอีกปะ คือพกไปไหนได้สบายมาก วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้จะบอกว่าประทับใจกับ NARS Issist Palette มาก เพราะว่าบางเบาราคาไม่สูงมาก แล้วก็ ไม่รู้สิ สีดีอยู่แล้วอะไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้ฝนไปแล้วค่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ